ของเครื่องเนี่ยพื้นฐานเหมือนกันครับก็คือระบบจ่ายไฟเข้าไปที่ control control เสร็จแล้วไป คำสั่งไปที่การ์ดการ์ดเสร็จก็มีภาคจ่ายไฟการ์ดที่ดึงเข้าไฟเข้ามาแล้วก็ป้อนที่ชิป หลักการเหมือนกันหมดแต่แค่วงจรต่างกัน
แต่ยี่สิบเก้า
วงจร เอส สิบเก้า ก็จะซับซ้อนกว่าอาจจะเป็นสามชั้นแต่วงจรของ แอล สาม เป็นชั้นเดียว ครับแล้วก็ตัวนี้มันก็แก้เรื่องของพวก sink เซิงระบายความร้อนดีขึ้นใน เอส สิบเก้า
ที่เกิดให้มันไอ้ระบบระบายความร้อนมันไม่ค่อย
ก็คือพวก booster หรืออะไรเงี้ยมันยังใช้รุ่นเก่าครับ มันก็เลยอาจจะมีปัญหาเยอะอยู่ ก็ประมาณนี้นะครับ งานแก้ไขงานซ่อมครับของ Jay Home Miner นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด Subscribe นะครับ เดี๋ยวเราไปคุยงานต่อ นะครับด้านบน อันนี้คอร์สซ่อมนะตอนนี้ก็ รอ อ่า ไม้มาลงนะครับตอนนี้ชั้นวางเสร็จแล้วนะฮะ เหลือ ไม้มาลงนะครับก็ เรียบร้อยนะฮะใจซ่อมนะเดือนพฤษภาคมนะครับ แล้วก็มีมีสามสองคอร์ส แอล สาม กับ เอส สิบเก้า นะครับแล้วก็ อาจจะมีคอร์สเสริมเรื่อง เครื่องขุดคืออะไรขุดอะไรยังไงนะครับแล้วก็คอร์ส support นะครับเดี๋ยวเริ่มอีกทีหนึ่งนะครับวันนี้ลาไปแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ครับ